มาเปลี่ยนให้ยาบ่
มาเปลี่ยนมาเปลี่ยนให้ได้ยินบ่ยาเอ้ยคันออกโคกขาอีหลีลูกสิมาเปลี่ยนผ้าเจ็ดสีให้ใหม่
เปลี่ยนสูตรใหม่ใหม่เนาะ
อันเก่าก็เอาออกมันเก่าแล้วเนาะ
ใหม่ๆงามๆ
เอา ให้ใหม่ๆงามๆให้อยู่ตัวนี้ล่ะ
เพิ่นซื้อหมึกมาเติมให้ข้อยนะคือเก่าแล้วมันคือหลายคืออันใดอันแต่ของซื้อใหม่ๆแกะแล้วเบิดจ้อย
โอ้ยเลขหาอยู่หม้องปลวกงาม
อืม
ฮะ
นี่นะครับผมเจ๊ดำ
เป็นอยู่หม้องจอมปลวกนะ
มันถอดได้อยู่
อยู่หม้อง
เจ๊ดำขอย่าสมอนนะครับ
ที่ปลวก เลขหาตัวบักงามตัวบักใหญ่พร้อมตัวมันเบิ่งกึ่งอยู่เนาะแม่น
เจ๊ดำชื่อจริงก็ชื่อ สมสมรนะครับผม
มันถ่ายทอดสดได้บ่นี่
เลขหยัง
เลขหนึ่งเหรอ
บ่เสี่ยงว่ะถ่ายทอดสดได้มันตัดที่นี่มันบ่ขึ้นทั้งคุณหลายเทื่อแล้ว
อยู่นี่บ่ค่อยมีสัญญาณ
ฮะ
อยู่นี่บ่มีสัญญาณครับผม
อับเลยเนาะ
ค่ะ
อับขึ้นอับสัญญาณไปเลย
ถ้าออกหกห้านี่มาเปลี่ยนผ้าเจ็ดสีใหม่ใช่ไหมครับผม
เปลี่ยนเปลี่ยนจะมาเปลี่ยนให้ใหม่ค่ะ
เออ
อือจ้ะ
แต่ออกหกหา
เอาค่ะ
ไปเว้นพี่น้อง
อ่าเห็นหกห้ามันบ่ค่ะเจ๊
แมนเห็นหกหา
เอาเดี๋ยวไปสัมภาษณ์เราที่หลังให้ได้ตัวเลขครบก่อนเนาะมันก็ได้คุยกัน เจสิเอาหยังมาให้ยา
อืม
เห็นไปเห็นจักตัวไป
เห็นเลขหนึ่งค่ะปู
ฮึเห็นเลย
อ่ะปูคือฮือแห้งแต่ปู
มันคือบ่คือกันอะ
ตัวแรกค่ะ ตะกี้หกทุ่มตีหนึ่งเนาะ
ถ้ากันมานั่ง
มาขออยู่นี่แมน
นั่งอยู่นี่ อืม
มาฮ้อนว่าซั่น
มองสิไปก่อนก็ตอนมาหวนนี่แหละ
ว่ามายามมื้อคืนเด้ก็ยังว่าหกทุ่มตีหนึ่งตะกี้
อืม
มาขอที่นี่นะ
ใช่ค่ะ
ขอแล้วก็ได้ไปทุกงวด
ไป
แม่นยาอู้ยตะกี้เราดังเด้เพิ่นผู้ใดมาขอก็ได้โชคเนาะค่ะปู่
อืม
ครับ มันมีช่วงอยู่ผู้ใดผมเฮ็ดหยังอยู่นี่
มันก็เพิ่นก็เลยนี่ไปเนาะ
อืม
อืมก็บ่เป็นหยังย่าเราเก่งกว่า
แม่น
แนวใดบ่ดีย่าเราก็ไล่หนีแล้วล่ะครับปู่
อืม คือสีงามสีหนึ่ง
เดี๋ยวสิได้ส่วนมากันมาอีกอยู่ตัวนี้
โอ้
มันเลขเลขเพิ่มสีหนึ่งสี่หนึ่งตัวตัวใหญ่เลย
ไอ้มิตรบายสีกัน มาเห็นอยู่นี่ล่ะ
มอง
ก็มาได้โอ้เพิ่นได้หลายเพิ่นเฮ็ดบายสีมาโอ้ดังตะกี้อ้าวปู่เราเห็นตัวใด
เอาเด้ นี่เลขสี่นี่แม่เลขหนึ่งนี่
ปู่เห็นตัวใดก็ค่ะ
แต่ว่าส่วนเพิ่นเบิ่งอยู่นี่
สี่หนึ่งว่าซั่น
ปู่เห็นสีหนึ่ง
นี่เด้คือเลขสี่คือมันคือเลขสี่นี่แหละ
หืมปู่เห็นสีหนึ่งเหรอค่ะ
แม่นตะกี้ตะกี้เขาเจะมาจากประเทศนอกบอกเขาจะมาเลี้ยงผลไม้เขาเจะถ่ายรูปเห็นเดมือมาเอาเนาะ
เห็นหน้าคนเลย ฮะ
เออแมนแมนปูแล้วว่าปูแล้วส่งให้เบิ่งอยู่
อืม
เดมือมาเอาบักไม้ไหม
เดมือ
ตั้งแต่เปิดตัวยาเลยเนาะค่ะ
แม่น
ตะกี้มันเป็นปลาดิอยู่นี่ เป็นปลาหมดดินี่
เออ
มนมานี่เป็นปลาได้พากันปูผ้ามนมาอันนี้
เห็นเดมือมาเอาติ
แม่น
FC เพิ่นที่เพิ่นตามเพิ่นฮู้อยู่
อืม
เก็บเห็ดพร้อมตะกี้ <laughs> เพราะว่ามันเป็นปลาเนาะกับปู
ว่าเป็นตะแลนแต่เนาะ
แม่น
ปูผ้ามาขอโศกนะ
บาดที่นี่ เอาถันบ่มีไก่หายไปโลดปู่เอ้ยยาเอ้ยถันเสียเห็นคือจังลูกเห็นอยู่ต้นน้ำโตยาก็ได้ก็อย่าให้ทูบมันมีให้หายไปเลยแม่น
แมน จางไปเลยเนาะ
ไม่มีจริง
มันสิบ่แม่นอืม ตัวแรกจางไปแล้วน่ะ มันดูไม่ออกหรอกว่าเลขอะไร
อืม
กัน
มันเพิ่นใส่สองตัวบ่เนาะอยากได้สองตัวคือข่อยมาจุดเด้บาดนี้ได้สิบห้า
โอ้งวดก่อนน่ะแม่นบ่ครับปู
แม่นเพิ่นสิให้เน้นๆ
สองตัวแห่งซื้อง่าย
เพิ่นสิให้เน้นๆโลดน่ะนะ
แม่นค่ะบ่ได้กลับหลาย
ย่าเพิ่นสิให้
แต่หกหามันยังสิได้ปิ่นหัวเป็นเก้าหาอยู่เด้
อืม
อืมแม่นแม่นแม่นเอาเห็นมารับมารอแล้วค่ะ
อืมเป็นมาล่ำมารอจัง
<laughs> มารับมารอ
เป็นบ่ศูนย์กับหกกับแปดคือว่าล่ะคันหัวจั่งซี้
เก่าจังหัวเก่าเนาะกลุ่มมุงกลุ่ม
แม่นประมาณนี้ล่ะแปดเก้าศูนย์
โยมสมรอยู่บ้านไหนล่ะคือมาพ้อยาสมร
อยู่บันย่างแม่ปู่บัน
ย่าง
บันย่างหนองหานไหมคะ
โอ้
ๆแปด
แปดป่ะน้องนิว
ครับ
นั่นเพิ่น <coughs> เพิ่นมาเที่ยแรกเพิ่นของก็ได้ผลไม้เที่ยแรกได้บ่
เลยครับ นี่ มา
อืม
เพิ่นอยู่ในป่า
อยู่ที่วัดบึงเทียนครับมาหาย่าสมยาสมรครับ
ปูทายเลยทายให้เขาเจ้าเบิ่ง อบหมู่เพิ่นมาเพิ่นทายเพิ่นเลยส่งให้ปู่เบิ่ง
อ่า ยูทูบเบอร์
เป็นมือออกมาเลย
เนี่ยจ้ะ
เป็นมือออกมาจาก
บ้านยาสมร
มันก็เป็นตาย้านแท้
แต่ว่ารูปมันอยู่ไสบ่แต่ตะกี้แต่ใหม่ๆน่ะมันสิมีอยู่ในช่อง
อืม
เป็นอยู่ในคลิป ปู่อั่นรูปยังเหลือบ่ครับปู่ แม่นปูแล้วลบถิ่มแล้วบ่
โอ้ยมันหลายแล้ว
มันจักปีแล้วเนาะค่ะ
อืม
โดนตั้งแต่ที่แรกแหละ
ยั่งก็ที่ยั่งโทรศัพท์เขาเจ้า ผู้เพิ่นเอาไปนอกคนเด้อเพิ่นเอาลงคอมไว้
ได้พากันอันนี้ในคลิปไว้อยู่
เลขธูปนะครับผม
เลขทูป
หนึ่งศูนย์สี่งามค่ะ
หนึ่งศูนย์สี่นะครับผม
หนึ่งศูนย์สี่
ขอยาสมอนนะครับผม
ค่ะ อันนี้มาขอยาเนาะค่ะ เป็นครั้งแรกที่ได้มาขอเนาะค่ะหนึ่ง
บัดนี้มามื้อนี้เจก็เลยมาขอยาเพราะว่าปู่เพิ่นว่าผู้ใดมาเที่ยแรกยาสิให้
ค่ะ แม่นค่ะ ก็เลยลองขอเบิ่ง
ค่ะ
ค่ะ ขอตอนจุดธูปก็ขนคิงลูกพุ่นละขนหัวลุกยวบย้วบพู้นแหล้ว
โอ
อืม
ค่ะ
อืม
บ่เคยมาจักเทื่อเนาะค่ะ
ค่ะ
อืม
มานำเพิ่น
บัดนี้ขอยาที่ลูบแป้งอยู่ต้นยาเห็นตัวใดก็ค่ะ
หกห้า
เห็น
งามพร้อม
หกห้า
เห็นหกห้า
บัดนี้มาจุดธูป
อืม
อันนี้มาจุดธูปได้หนึ่งศูนย์สี่งามคักบ่เนาะ
อืมค่ะ
เลยอย่าลืมมาสิบหลอนหลอนหลอนมาเทียหนึ่งเด้อพี่น้อง
แต่
ปีนี้มาไปปีนี้มาไปพ่อ
ครับ
ปีนี้บ่เอ้าบ่แม่นแต่จำได้นี่ มาเทียหนึ่งบ่มาบ่เหรอ
มาไป แม่นปีนี้คือปีกาย
ปีนี้หรือปีกาย
ปี
ปีปีนี้บ่
ปีปีที่ปี
ปีที่ผ่านมาเนาะปีที่
ปี
ปีที่ผ่านมา
แล้ว
ปีที่แล้วนะครับ
ปีนี้ยังไม่มียังไม่
ยังไม่มีบ่
ปีนี้ยังไม่มานะครับผม
มาแม่นบ่ มาแต่หนึ่งสองบ่ปีนี้
ครับผม
อันนี้ก็จำไม่ค่อยได้เนาะค่ะ
อืม ค่ะ นี่ค่ะเอา
อาใส่ตัวเลขโชว์ตัวเลขกับ
นี่ ความ
อันนั้นคือความฝันก่อน
ความฝัน อันจังว่าอันว่าตรงกันว่าตรงกับผม <laughs> ตรงกับเจ้าของฝันอืม
ยายาเพิ่นซูนอยู่ติครับ
ค่ะคนหัวลุกอยู่ไหมค่ะ
โอ้ยาเพิ่นซูนผมว่าแล้วตัวยาเพิ่นสิซูนอยู่ดอก
มันตรงกับหกห้านี่มาตรงกับความฝันของเจ๊ดำเลยนะครับผม
แม่นค่ะ อันนี้บ่ได้จูนใส่กัน
อืม
เอ้า
เด้อได้ถามทั้ง
หนึ่งสี่อันที่หนึ่งสี่ห้าถ้าตัดออกมาก็หนึ่งสี่ด้วยค่ะเจ
เออ
แม่นหนึ่งสี่ห้าเนาะ
อืม
อันนี้บ่ได้ตั้งใจจูนใส่เจ้าของเด้อเพราะว่ามนตการถามอยู่ว่าตรงกันได้ว่าอยู่ว่าตรงกับผู้ใด
จำบ่ได้คือกัน
จำบ่ได้ค่ะ
แต่หนึ่งสี่ก็ยังอันเลขถูกก็ยังไปตรงกับ
บ้านเลขที่
บ้าน
บ้านเลขที่เจ้าของมันหนึ่งสี่ห้าเนาะ
ค่ะ แต่ว่าเจว่าขันออกกันมาขอย่าขันออกสิเฮ็ดหยังให้ย่าก็ค่ะ
ที่มาเปลี่ยนผ้าเกล็ดสีให้ยาใหม่ถ้าถ้าออกตัวนี้เด้อ
อืม
ภายในในในตัวของเจดำเนี่ย เนี่ยภายในของเจดำนี่ล่ะ
เอาเอาภายในของเจดำเลย เพราะว่าหาหกหกหามันก็มี
แมนค่ะเพราะว่ามันตรงกัน แมนมันตรงกัน
หนึ่งสี่ก็มีเนาะอ่ะ
ค่ะเพราะมันตรงกันน่ะนะ
อืม
ที่มาเปลี่ยน
สองตัว ที่แน่ๆหนึ่งสี่กับหกห้าตรงกัน
ค่ะ
เพราะว่าเขากับยาได้อยู่เนาะเพราะว่ายาเพิ่นก็ซุ่นเนาะ
เปลี่ยน
ค่ะ
โอ้
อ๋อซื้อเดียวกันพร้อม
อืม
แม่นคัน
คือเดียวกันพร้อม
ย่าสิย้ำตัวนี้ก็ให้ไปเข้าฝันลูกเด้อย่า
ให้มั่นใจคักๆ
ให้มั่นใจอีกแค่นึงเนาะสิบบันซาหาบันลือเอา
ได้ยินแต่
ก็ ได้ยินแต่เพิ่น
ประวัติเพิ่นเว้าสู่ฟังบ่
บ่เคยได้ยินจักเที่ยหาก็ได้ยินอยู่นี่ล่ะ ก็เลยอยากเห็น
อืม
ถามว่าอยากเห็นย่าบ่อยาก
มาต้องได้รถย่าให้รถอืม
แมนค่ะ
เนาะค่ะปู่
อืม
อ่ะ
แต่ตอนจุดธูปก็
แต่ย่าไปหาย่าไปให้ย่าอัด
ครับผมนั่นก็เป็นแนวทางของเจ๊ดำนะครับผมอืมบังเอิญนะครับผมมาครั้งแรกมาปู่วัดดงนาเพลินปู่ก็พามาขอย่าสมรเจ๊ดำก็ชื่อสมสมรนะครับผมเลยมาขอดูนะครับผมก็ไปเห็นเลขที่แล้วก็หกห้ามาจุดธูปก็ได้หนึ่งศูนย์สี่เลขที่บ้านก็หนึ่งสี่ด้วยความบังเอิญนะครับผมใครชอบก็แคปหน้าจอไว้นะครับผมใครไม่ชอบก็ผ่านนะครับผม ตัวเลขก็มีเข้ามีออกนะครับ พี่บ่าวก็ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดีครับ